โรงเรียนบ้านสันกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง คำขวัญประจำโรงเรียนบ้านสันกลาง มีวินัย ใช้สองภาษาอย่างเป็นธรรมชาติ ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก สีประจำโรงเรียน แสดดำ สีแสดหมายถึง ความกระตือรือร้น ความมีชีวิตชีวา ความสนุกสนาน รวมถึงการมองโลกในแง่ดี สีดำหมายถึง ความรอบรู้ หนักแน่น และเข้มแข็ง อัตลักษณ์ของโรงเรียน ผู้เรียนใช้สองภาษาอย่างเป็นธรรมชาติ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน วิชาการดี มีภาวะผู้นำ คุณธรรมล้ำหน้า ใช้สองภาษาอย่างเป็นธรรมชาติ ประวัติของโรงเรียนบ้านสันกลาง ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง มีนายบุญเย็นสร้อยแก้วเป็นครูใหญ่ โดยอาศัยเรียนอยู่ในวัดสันทรายน้อย เปิดสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ปัจจุบันโรงเรียนบ้านสันกลาง มีเนื้อที่ หก ไร่ สาม งาน หกสิบห้า ตารางวา รวมมีที่ดิน สอง แปลง อยู่ห่างกันประมาณ ห้าสิบ เมตร มีเนื้อที่รวมทั้งสิ้น แปด ไร่ หนึ่ง งาน เก้า ตารางวา จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับประถมวัย ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน แบ่งเป็นระดับประถมวัย หกสิบเอ็ด คน และระดับประถมศึกษา หกสิบเอ็ด คน ภายใต้การบริหารงานของนายสุทธิพงษ์ธรมา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสันกลาง มีครูและบุคลากรทางการศึกษา ประกอบด้วย ครูราชการจำนวน ห้า ท่าน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน สอง ท่าน ครูอัตราจ้างจำนวน เจ็ด ท่าน ครูชาวต่างชาติจำนวน เจ็ด ท่าน ครูธุรการจำนวน สอง ท่าน แม่บ้านและนักการภารโรงจำนวน สี่ ท่าน รวมบุคลากรคุณภาพทั้งสิ้น ยี่สิบแปด ท่าน โรงเรียนบ้านสันกลาง จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมผู้เรียนให้ได้แสดงออกตามศักยภาพอย่างหลากหลาย ส่งเสริมให้มีการใช้สื่อ นวัตกรรมต่างๆ ในการจัดการเรียนการสอน มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เรียนรู้ผ่านการทำกิจกรรม การเล่น การสังเกต การทดลอง เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มความสามารถ เต็มตามศักยภาพ และดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข Best Practice ของโรงเรียนบ้านสันกลาง คือ Student Learn Bilingual Naturally ผู้เรียนใช้สองภาษาอย่างเป็นธรรมชาติ ในรูปแบบ เอ บี อี ซี Model A Active Learning คือการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมต่างๆ อย่างหลากหลาย B Based on บนพื้นฐาน E English การใช้ภาษาอังกฤษ C Communication การสื่อสาร Active Learning Based on English Communication การจัดกระบวนการเรียนรู้ที่ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการปฏิบัติบนพื้นฐานการใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านสันกลาง ได้รับการสนับสนุนจากสมาคมผู้ปกครองและครู เอ เมก โดยการจัดหาครูชาวไทยและชาวต่างชาติ ซึ่งจะช่วยให้เด็กมีพัฒนาการอย่างรอบด้าน และก้าวกระโดดอย่างต่อเนื่อง และได้เข้าร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู ในโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนารุ่นที่สอง Partnership School Project ทู เพื่อต้องการให้โรงเรียนมีความคล่องตัว สามารถบริหารจัดการโรงเรียน มีการพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เตรียมความพร้อมผู้เรียนสำหรับอนาคต พร้อมกับการพัฒนาสถานศึกษา ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตในชุมชน และเพื่อเปิดโอกาสในการพัฒนาอย่างทั่วถึง อีกทั้งยังช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ภายใต้ความร่วมมือของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในพื้นที่และชุมชน นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านสันกลาง ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในสถานศึกษา อาทิเช่น การเลี้ยงไก่ การเลี้ยงปลาดุกในบ่อพลาสติก การปลูกผักสวนครัวในโรงเรียน การเลี้ยงไส้เดือน เพื่อปลูกฝังให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ และเข้าใจหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำมาปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวันได้ เพื่อเสริมสร้างครู บุคลากร นักเรียนทุกคน ให้เป็นคนดี มีคุณธรรม มีจริยธรรม มีจิตสาธารณะ ได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติ มีความสามารถตามมาตรฐานการศึกษา พร้อมสู่ประชาคมอาเซียน และดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข รางวัลที่ประทับใจ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัลสถานศึกษาพอเพียง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน เด็กหญิงปุณณัฐ เจริญลาภลักษณ์ สอบได้คะแนนระดับชาติโอเน็ต วิชาภาษาอังกฤษ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม และสอบได้อันดับหนึ่งของหลักสูตร English Program โรงเรียนสามัคคีวิทยาคม ในปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลที่มีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต สูงกว่าระดับประเทศ โดยใช้การเรียนการสอนผ่าน ดี แอล ที วี ร่วมกับการเรียนการสอนวิธีอื่นๆ รางวัลโรงเรียนปลอดบุหรี่ ต้นแบบที่เป็นแหล่งเรียนรู้ จังหวัดเชียงราย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผ่านการประเมินเพื่อรับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย รางวัลผู้อำนวยการดีเด่น จำนวนนักเรียนน้อยกว่า หนึ่งร้อยหนึ่ง คน รางวัลครูดีศรีอำเภอเมืองเชียงราย ระดับดีเยี่ยมประเภทผู้บริหาร รางวัลครูดีศรีอำเภอเมืองเชียงราย ระดับดีเยี่ยม ประเภทครูผู้สอน รางวัลโครงการคัดสรรสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก ชนะเลิศในระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง และระดับจังหวัดเชียงราย รางวัลชมเชย ระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก ในการคัดเลือกนักเรียน นักศึกษา และสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทาน รางวัลครูผู้สอนภาษาไทยระดับยอดเยี่ยม นักเรียนร้อยละสามขึ้นไป ได้คะแนนผลการทดสอบทางการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับชาติ โอเน็ต กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ทั้งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ร้อยละห้าสิบขึ้นไป ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลครูดีศรีอำเภอเมืองเชียงราย ระดับดีเยี่ยมอันดับหนึ่ง ประเภทผู้บริหาร รางวัลผู้อำนวยการดีเด่น จำนวนนักเรียนน้อยกว่า หนึ่งร้อยหนึ่ง คน เสนอเพื่อขอรับรางวัล การคัดเลือกนักเรียนและสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเภทสถานศึกษา ระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก โรงเรียนบ้านสันกลาง ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง
ศีรษะดำจะจดจำพระคุณครูผู้ปราณี เราเพื่อนพ้องพี่น้องรักสามัคคี พวกเรานี้โรงเรียนบ้านสันกลาง